สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับครูแนนอีกแล้วนะคะใน Aksorn on learn ในคาบนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของการหารอยู่นะคะนักเรียนสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะจะอยู่ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .4 เล่ม1ของ Aksorn นะคะให้ทุกคนเปิดไปที่หน้า100นะคะนักเรียนจะเจอกับหัวข้อการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารนะคะเรามาดูตัวอย่างกันก่อนเนาะสมมติว่าคุณแอนมีประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารนะคะก็คือ12หารด้วยแอปเปิลเท่ากับ3จากประโยคนี้เนี่ยนักเรียนทราบไหมคะว่า เราจะต้องแทนแอปเปิลตรงนี้เนี่ยด้วยเลขอะไรนะประโยคสัญลักษณ์เนี่ยถึงจะเป็นจริง ถ้าบางคนคิดไม่ออกนะเดี๋ยวเราจะมาใช้แผนภาพช่วยเรานะคะ เริ่มจากครูแนนเนี่ยมีบล็อกมาให้นะซึ่งจะมีบล็อกทั้งหมดกี่ชิ้นเอ่ยที่โชว์อยู่ตรงนี้มีทั้งหมด12บล็อกใช่ไหมคะ แล้วเราต้องการแบ่งออกเป็นกี่กลุ่มคะจากประโยคสัญลักษณ์แบ่งออกเป็นกี่กลุ่มก็ไม่รู้อะแต่ว่าอะไรเอ่ยแต่ว่าใน1กลุ่มจะต้องมีบล็อกอยู่3บล็อกใช่ไหมคะ เราก็มาลองวาดแต่ละกลุ่มให้เขาดูเนาะโดยแต่ละกลุ่มจะต้องมีบล็อก3บล็อกใช่ไหมคะก็เริ่มกันเลย ครูแนนก็จะแบ่งกลุ่มแบบนี้ โอเคเรียบร้อยนักเรียนได้แบ่งเหมือนครูไหมเอ่ยแบ่งไม่เหมือนกันไม่เป็นไรนะแต่ว่าต้องให้ใน1กลุ่มมี3บล็อกเหมือนกันนะคะ จากกลุ่มที่คุณแอนแบ่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่กลุ่มคะนักเรียนมีทั้งหมด4กลุ่มใช่ไหมคะและก็ในแต่ละกลุ่มเนี่ยมีบล็อกเท่ากันเลยก็คือมีจำนวน3บล็อกเพราะฉะนั้น จำนวนกลุ่มนะนักเรียนก็ทราบแล้ว ก็จะได้ว่ามีทั้งหมด4กลุ่มก็คือ จำนวนของแอปเปิลนั่นเองนะคะแสดงว่าข้อนี้แอปเปิลเท่ากับเลข4นะคะ เรามาดูตัวอย่างถัดมากันบ้าง ถัดมานะคะเป็นประโยค28หารด้วยแอปเปิลเช่นเดิมนะคะแล้วก็ผลหารเท่ากับ4จากประโยคนี้หมายความว่าอะไรเอ่ยหมายความว่าถ้าคุณแอนมีบล็อกทั้งหมด28อันดังรูปนี้นะคะ แล้วคุณแอนต้องการแบ่งออกเป็นกลุ่มนะแต่ว่าแบ่งเป็นกี่กลุ่มไม่รู้อะเพราะว่ามันติดเป็นรูปแอปเปิลอยู่นะคะ แต่ว่าตรงนี้มีตัวช่วยเรานิดนึง เลข 4 ตรงนี้เป็นตัวที่บอกว่าใน 1 กลุ่มที่เราแบ่งเนี่ยจะต้องมีบล็อกทั้งหมด 4 อันนะเช่นเดิมทุกคนก็ลองมาแบ่งเป็นกลุ่มๆจากรูปที่ครูแนนกำหนดมาให้เนาะโดยใน 1 กลุ่มจะต้องมีบล็อก 4 บล็อกเท่ากันนะคะเรามาเริ่มแบ่งกันเลย อันนี้คือกลุ่มที่ 1 ของครูแนน กลุ่มที่ 2 กลุ่มที่ 3 กลุ่มที่ 4 กลุ่มที่ 5 กลุ่มที่ 6 และก็กลุ่มที่ 7บล็อก หมดพอดีนะคะ ครูแนนแบ่งได้ทั้งหมดกี่กลุ่มคะนักเรียน ได้ทั้งหมด 7 กลุ่มใช่ไหมคะ แล้วก็แต่ละกลุ่มมีบล็อกอยู่ 4 บล็อกเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นแอปเปิลของครูแนนเนี่ยก็คือเลขอะไรคะ ก็คือเลข 7 นั่นเองนะ แล้วคราวนี้ถ้าเกิดว่าประโยคสัญลักษณ์การหารที่มันมีตัวไม่ทราบค่าเนี่ย แล้วมันเป็นเลขแบบไม่ใช่เลข 12 เลข 28 แบบนี้เป็นเลข 10,000 เป็นเลข 1,000 มันจะมีวิธีการหายังไงเอ่ย ให้เรามานั่งวาดรูปวาดบล็อกแบบนี้ก็คงจะไม่สะดวกใช่ไหมคะ เราจะมีวิธีการหายังไงเอ่ย สำหรับการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารนะคะ นักเรียนสามารถใช้ความรู้ในเรื่องของความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ มาช่วยเราหาคำตอบนะคะ ซึ่งจะมีวิธีทำยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 13 นะคะ อันนี้กำหนดประโยคสัญลักษณ์การหารมาให้เนาะ แล้วก็มีตัวไม่ทราบค่าด้วยนั่นก็คือรูปดาวตรงนี้นี่เอง สำหรับประโยคนี้นะคะก็คือ 11,500 หารด้วยดวงดาวมีค่าเท่ากับ 23แล้วโจทย์ถามว่า เอ๊ะแล้วดวงดาวตรงเนี้ยมันต้องเป็นเลขอะไรนะ ต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ ว่าเราจะเอาความสัมพันธ์ของการคูณและการหารมาช่วยได้ยังไงบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์ที่โจทย์ให้มาเนี่ย ถ้าเราใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเนี่ย เราจะทราบว่าถ้าเราเอาดวงดาวนะ ไปคูณกับ 23 เนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับ 11,500 นะคะ หรือว่าตัวตั้งนั่นเอง เพราะฉะนั้น ดวงดาวของเราเนี่ย ก็ต้องเกิดจากอะไรเอ่ย ก็ต้องเกิดจาก 11,500 หารด้วย 23 นะคะ ทีนี้เนี่ย เราเนี่ยทราบว่า 500 นะคะ คูณ 23 เนี่ย มันมีค่าเท่ากับ 11,500 เลข 500 ตรงนี้มายังไงเอ่ย มาจากนักเรียนจะต้องไปหาผลหารของ 11,500 หารด้วย 23 มานะคะ ซึ่งก็อาจจะใช้การหารยาวเข้าช่วยเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยสรุปได้ว่า 11,500 เนี่ย หารด้วย 500 จะมีค่าเท่ากับ 23 เราก็เลยสรุปได้ว่า อ๋อ ดวงดาวตรงนี้เนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากับ 500 นั่นเองนะคะ ไปที่ตัวอย่างถัดไปก็คือตัวอย่างที่14นะคะ ตัวอย่างนี้ก็เป็นประโยชน์สัญลักษณ์แสดงการหารใช่ไหมแล้วก็มีตัวไม่ทราบค่าอยู่1ตัวนั่นก็คือสามเหลี่ยมตรงนี้นี่เองสามเหลี่ยมตรงนี้ทำหน้าที่เป็นตัวตั้งใช่ไหมคะนักเรียน สามเหลี่ยมหารด้วย13มีค่าเท่ากับ256โจทย์ถามว่าเอ๊ะเราสามเหลี่ยมตรงนี้เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ เราก็เริ่มกันเลยค่ะโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ ซึ่งจากความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเนี่ยจะทำให้เราได้ว่า256นะคะคูณด้วย13เนี่ย มันจะต้องมีค่าเท่ากับเจ้าตัวตั้งหรือว่าเจ้าตัวสามเหลี่ยมตรงนี้นี่เองแล้วเราก็ไปหาผลคูณของ256กับ13มาค่ะนักเรียนอันนี้ทุกคนคูณเลขได้เนาะเป็นการคูณ3หลักกับคูณ2หลักนะคะซึ่งเมื่อคูณแล้วเนี่ย จะมีค่าเท่ากับ 3,328 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยสรุปได้ว่าอ๋อ 3,328 หารด้วย13เนี่ยมีค่าเท่ากับ256นั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่าเจ้าสามเหลี่ยมของเราเนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากับ 3,328 ค่ะ โอเคเมื่อทุกคนได้ดูตัวอย่างไปเรียบร้อยแล้วก็เป็นคิวของนักเรียนแล้วที่จะมาฝึกทำโจทย์กันนะคะสำหรับโจทย์ของคาบนี้นะเป็นโจทย์มาจากกิจกรรมฝึกทักษะนะคะก็ยังอยู่ในหนังสือเล่มเดิมก็คือหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .4 เล่ม1ของ aksorn นะคะจะอยู่ในหน้า101นะคะ เรามาเริ่มที่ข้อ1ใหญ่กันเนาะข้อ1ใหญ่เนี่ยเขาให้เราหาจำนวนมาแทนสามเหลี่ยมนะแล้วทำให้ประโยคสัญลักษณ์เป็นจริงเพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมตรงนี้ก็คือตัวไม่ทราบค่านั่นเอง มาเริ่มที่ข้อ1กันเลยค่ะ ข้อ1นะประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารก็คือสามเหลี่ยมหารด้วย4จะมีค่าเท่ากับ271นะคะ เราก็เริ่มจากอะไรเอ่ยจากความสัมพันธ์ ของใครนะคะของการคูณและการหารเนาะ ของการคูณ และการหาร เราจะได้อะไรเอ่ยเราจะได้ว่า271คูณ4เนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากับเจ้าสามเหลี่ยมอย่างแน่นอนนะคะทีนี้ทำยังไงเอ่ยเราก็ต้องไปหา ว่าผลคูณตรงนี้เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ซึ่งอันนี้ครูแนนคูณมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ขอเขียนนิดนึง เนื่องจาก271คูณ4นะคะมีค่าเท่ากับ 1,084 นักเรียนสรุปได้หรือยังคะว่าเจ้าสามเหลี่ยมของเรามีค่าเท่ากับอะไรเอ่ย ดังนั้นสามเหลี่ยมของเราเนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากับ 1084 นั่นเอง ถ้าเราเอา 1084 นะไปแทนลงไปในสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ลองเอามาหารด้วย 4 ดูเนี่ย นักเรียนจะได้คำตอบว่ามันเท่ากับ 271 เลยนะคะ เรามาดูที่ข้อ 2 กันต่อเนาะ ข้อ 2 นะคะ โจทย์กำหนดประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารมาให้นั่นก็คือ 532 หารด้วยสามเหลี่ยมจะมีค่าเท่ากับ 133 นะคะ เช่นเดิมเราใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ ของการคูณและการหารเราจะได้ว่าอะไรเอ่ย เราจะได้ว่า ถ้าเราเอา 532 นะ มาหารด้วย 133 เนี่ย มันจะต้องมีค่าเท่ากับสามเหลี่ยมนั่นเอง และก็หน้าที่ของนักเรียนก็คือไปหาผลหารตรงนี้มา ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ก็ใช้การหารยาวเนาะ ตัวหารเป็นจำนวนที่มี 3 หลักนะคะ คุณแอนเคยสอนไปแล้วใช่ไหม อันนี้เพื่อความรวดเร็วคุณแอนหามาให้แล้วนะคะ ว่าผลหารมันมีค่าเท่ากับ 4 นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนสรุปได้หรือยังคะว่าสามเหลี่ยมต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ดังนั้น สามเหลี่ยมของเราก็จะมีค่าเท่ากับ 4 นั่นเอง ถ้าใครไม่แน่ใจว่า เมื่อเราหาเสร็จแล้วเนี่ย คำตอบถูกหรือเปล่า นักเรียนสามารถเอาคำตอบสุดท้ายที่นักเรียนได้ เอากลับไปแทนตัวไม่ทราบค่าในโจทย์นะคะ อย่างเช่นอันนี้เราก็จะแทนเป็น 532 หารด้วย 4 ไปเช็คดูนะว่ามันเท่ากับ 133 ไหม ถ้ามันเท่านะ ก็แสดงว่าคำตอบที่เราได้ถูกแล้วนะคะ โอเค เราไปดูข้อถัดไปกันบ้างนะคะ ข้อ 2 นะคะ ถ้าดอกไม้ ดอกไม้กี่ดอกคะนักเรียน 5 ดอกใช่ไหมคะ บวกกันอยู่ แล้วมันมีค่าเท่ากับ 12,525 แล้วเจ้าดอกไม้เนี่ย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ จากประโยคสัญลักษณ์ที่โจทย์กำหนดให้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าดอกไม้ 5 ดอกเนี่ยมันบวกกันอยู่ ซึ่งเขาใช้ดอกไม้ที่แบบเหมือนกันเปียบเลย ถ้ามันเป็นตัวไม่ทราบค่าที่รูปเดียวกันแบบนี้นะคะนักเรียนแสดงว่าค่าของมันเท่ากันค่ะ แล้วนักเรียนจำได้ไหมคะว่าการบวกจำนวนที่เหมือนกันบวกซ้ำๆกันหลายๆครั้งเนี่ย นักเรียนคิดถึงอะไรคะ คิดถึงการคูณใช่ไหมคะ ซึ่งอันนี้ดอกไม้ของเราบวกกันเนี่ยมีดอกไม้กี่ดอก มีดอกไม้ 5 ดอก เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนนิดนึงเนาะ เปลี่ยนจากเขียนด้วยการบวกตรงนี้ไปเขียนด้วยการคูณนั่นเอง มีดอกไม้ 5 ดอกก็จะเป็น 5 คูณกับดอกไม้ใช่ไหมคะ ซึ่งดอกไม้ตรงนี้เนี่ยยังไม่รู้ค่าว่าเท่ากับเท่าไหร่นะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 12,525 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นประโยคสัญลักษณ์ที่มีตัวไม่ทราบค่าใช่ไหมคะ เป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการอะไรคะ การคูณ ก็ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเช่นเดิมนะนักเรียน มาเลยค่ะ จากความ สัมพันธ์ ของการคูณและการหาร เราจะได้ว่าอะไรเอ่ย เราจะได้ว่า 12,525 เนี่ย หารด้วย 5 นะคะ จะต้องมีค่าเท่ากับดอกไม้ 1 ดอกแบบนี้นะ และทีนี้หน้าที่ของนักเรียนก็คือไปหามาว่า 12,525 หารด้วย 5 ตรงนี้เนี่ย มีผลหารเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้หารไม่ยากเลย ตัวหารเป็นเลข 1 หลักเป็นเลข 5 นักเรียนสามารถท่องสูตรคูณแม่ 5 ได้เนาะช่วยในการหารนะคะ แต่ว่าอันนี้เพื่อความรวดเร็วคุณแอนหามาเรียบร้อยแล้ว ผลหารนะคะของ 12,525 หารด้วย 5 เนี่ยมีค่าเท่ากับ 2,505 ค่ะ เราก็เลยสรุปได้ว่า ดอกไม้ 1 ดอกเนี่ย จะมีค่าเท่ากับ 2,505 แบบนี้นะคะนักเรียน อันนี้ก็ถือว่าเป็นการทบทวน concept นะคะของการคูณไปในตัวเนาะการคูณก็คือการบวกด้วยจำนวนที่มันหน้าตาเหมือนกันเนาะบวกซ้ำๆๆๆกันนะคะ มาดูข้อถัดมาบ้าง ข้อถัดมาตรงนี้เนี่ยครูแนนจะไม่ได้พาทำนะคะ แต่ว่าครูแนนจะมาให้ไอเดียเล็กๆน้อยๆเนาะเผื่อว่านักเรียนจะลองกลับไปทำที่บ้านนะคะ เรามาเริ่มดูข้อ 3 ด้วยกันเลย ข้อ 3 นะ ถ้าเราดูจากประโยคสัญลักษณ์ที่โจทย์ให้มาก็ค่อนข้างซับซ้อนอยู่ทีเดียวแต่ว่าไม่ยากเกินความสามารถของนักเรียนแน่ๆค่ะ โจทย์บอกว่าถ้าในวงเล็บเปิดนะคะ มีดวงดาวบวกกันอยู่ทั้งหมด 4 ดวงนะคะ ในวงเล็บปิด แล้วก็บวกด้วย 14,525 นะคะ มีค่าเท่ากับ 15,025 แล้วดวงดาวเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ต่างกับข้อที่แล้วแต่ว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะคะเราเริ่มจากข้างในวงเล็บกันก่อน ข้างในวงเล็บเนี่ยเป็นดวงดาวบวกกันอยู่4ดวงใช่ไหมคะคุณแอนเคยบอกแล้วว่าถ้าเขาใช้สัญลักษณ์ที่เป็นตัวแปรไม่ทราบค่าแบบนี้ เหมือนกันแสดงว่ามันเป็นเลขเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือการบวกด้วยเลขเดียวกันทั้งหมด4จำนวนใช่ไหมคะแสดงว่าเราเขียนเป็นการคูณได้นั่นก็คือ4คูณกับดวงดาวใช่ไหม แบบนี้นะคะแล้วก็บวกข้างนอกวงเล็บจะบวกด้วย 14,525 นะคะซึ่งมีค่าเท่ากับ 15,025 ทีนี้เนี่ย ตรง ในวงเล็บก็คือ4คูณกับดวงดาวนักเรียนสามารถมองเป็นตัวไม่ทราบค่าตัวอื่นก็ได้อย่างเช่นมองเป็นอะไรดีมองเป็นรูปสามเหลี่ยมก็ได้นะ คุณแอนวาดสามเหลี่ยมทับเข้าไปนะคะ สามเหลี่ยมบวกกับ 14,525 เท่ากับ 15,025 อันนี้จะเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกที่มีตัวไม่ทราบค่าใช่ไหมคะนักเรียนใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและก็การลบเนาะ หาออกมานักเรียนจะได้ว่าสามเหลี่ยมเนี่ยจะมีค่าเท่ากับค่าค่าหนึ่งซึ่งคุณแอนก็ไม่รู้ว่ามันเท่ากับเท่าไหร่ แต่ว่าสามเหลี่ยมของเราก็คือ4คูณกับดวงดาวนั่นเอง ซึ่งมันก็จะเท่ากับไอ้ค่าข้างบนตัวนี้ค่าเท่ากันเลย นะคะเพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ตัวสุดท้ายตรงนี้ ก็คือ ประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณที่มีตัวไม่ทราบค่าใช่ไหมคะดังนั้นนักเรียนก็จะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารมาช่วยนักเรียนหาค่าของดวงดาวตรงนี้ได้ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้เป็นไอเดียที่คุณแนนให้ไว้ในข้อนี้นะคะให้นักเรียนลองไปฝึกทำด้วยตัวเองเนาะค่อนข้างท้าทายนิดนึงเลยโจทย์ข้อนี้เนี่ย สำหรับคาบนี้เนาะเราก็พูดถึงการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารใช่ไหมคะซึ่งเราใช้ความรู้เรื่องอะไรเอ่ยความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเนาะถ้าใครยังคูณเลขหารเลขไม่คล่องคุณแนนแนะนำให้ทุกคนไปฝึกเยอะๆนะคะสำหรับคาบนี้คุณแนนฝากไว้เท่านี้นะคะแล้วเราพบกันใหม่คาบหน้าค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education